ค่ะนักเรียนชั้นป .6 นะคะวันนี้ก็มาพบกันในวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะคะคุณครูก็จะทบทวนจากการที่สอนไลฟ์สดเมื่อวันอังคารเนาะวันนี้นะคะก็จะให้หนูเนี่ยทำในหนังสือเรียนทบทวนเรื่องเดิมเลยการบวกกับการลบนะคะวิธีการขั้นตอนแล้วแต่ว่าหนูอยากจะทำวิธีไหนได้หมดเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะให้หนูเปิดในหนังสือเรียนวันนี้เราใช้หนังสือเรียนนะหนังสือเรียนหน้าที่69ค่ะ หน้าที่69นะคะวันนี้ไม่เยอะวันนี้สั้นๆเป็นคลิปสั้นๆตอนนี้เราอยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่69นี้นะ หนังสือเรียน หน้า69วันนี้แค่2หน้าค่ะหน้า69กับหน้า70นะ เริ่มต้นเลยคุณครูขอเฉลย ในข้อที่2นะคะครูจะอธิบายแค่เพียงบางข้อนะข้อที่2นะเวลาหนูทำหนูก็เขียนโจทย์นะคะ3เศษ8ส่วน9ลบออกจาก1เศษ7ส่วน12ปึ๊บเขียนวิธีทำเขียนวิธีทำขีดเส้นใต้ ตอนนี้แล้วแต่ว่าหนูอยากจะเลือกวิธีไหนนะคะเลือกวิธีไหนก็ได้เลย วิธีแรกนะคะก็คือวิธีปกติทั่วไปเลยวิธีแรกเนี่ยนะคะครูจะเปลี่ยนโจทย์เนี่ยให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะก็คือหน้าคูณล่างบวกบนปึ๊บ9คูณ3ได้27 27บวกกับ8 27บวกกับ8ตอนนี้หน้าคูณล่างบวกบน อย่าลืมนะ9คูณ3 27 27บวก8ได้35ตรงนี้หนูเขียนค่ะเศษ35ส่วน9ลบออกจากตัวนี้ก็เหมือนเดิมค่ะหน้าคูณล่างบวกบน1คูณ12ได้12 12บวกกับ7เป็นเท่าไหร่เอ่ยเป็น19ส่วน12นะคะ หลังจากนั้นเราจะสามารถลบกันได้ก็ต่อเมื่อตัวส่วนจะต้องเท่ากันใช่ไหมดังนั้นถ้าตัวส่วนยังไม่เท่ากันหนูทำยังไงเอ่ยหนูก็จะต้องไปหาครนค่ะหาครนก็วงไว้ให้ครูเห็นด้วยนะคะเราต้องหาครนของ9กับ12นะคะ ใช้แม่3เพราะแม่3คูณแล้วได้ทั้ง9แล้วก็12 3 3 9 3 4 12หลังจากนั้นจบนะคะพอจบปุ๊บหนูก็ทำการคูณค่ะนำ3คูณ3ได้9 9คูณ4ได้36เราได้ครนแล้วคือ36ตรงนี้หนูจะต้องเขียนแล้วก็โชว์ให้ครูเห็นนะคะ เราได้ครนมาแล้วคือ36หลังจากนั้นหนูก็นำตัวนี้ค่ะตัวส่วนเนี่ยทำยังไงให้ได้36ก็คือ9ไปคูณ4คูณ4ข้างล่างแล้วก็อย่าลืมคูณข้างบน12คูณด้วย3นะคะข้างบนก็คูณด้วย3ถัดไป คูณเลขค่ะบนคูณบนล่างคูณล่าง35คูณ4ได้140นะคะส่วนด้วย9คูณ4ได้36ลบออกจาก19คูณกับ3ได้57นะคะ ส่วนด้วย12คูณกับ3ได้36หนูจะต้องแสดงวิธีทำให้ครูในลักษณะนี้นะ ถัดมานะคะหนูก็นำ140ลบออกจาก57จะได้83ส่วน36นะ เราเอาแค่ตัวข้างบนนะคะลบกันเราไม่ต้องบนลบบนล่างลบล่างนะคะไม่ต้องนะคะการบวกการลบเศษส่วนเนี่ยทำเฉพาะข้างบนนะ ฉะนั้นตรงนี้ ถ้าจะตอบแล้วก็ไม่ให้คะแนนนะเพราะว่ามันยังไม่สวยงามมันคือเศษเกินดังนั้นหนูจะต้องเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะคะเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละก็ท่องแม่36ค่ะ หนูบอกว่าหนูท่องไม่ได้36คูณ1ได้36 36คูณ2ได้72นะคะถัดไปถ้า36คูณ3 36คูณ3ได้108ฉะนั้นใช้อะไร36คูณ2ได้72ครูก็เขียนค่ะ2ได้72ต้องการ83ต้องการ83ฉะนั้นเหลือเศษ11นะคะเพราะว่า83ลบ72ได้11ได้คำตอบแล้วค่ะ2เศษ11ส่วน36ฉะนั้นสิ่งที่หนูต้องทำหนูจะต้องแสดงวิธีทำมาให้ครูแบบนี้ทุกๆข้อนะคะเดี๋ยวขอเขียนใหม่ก่อน2เศษ11ส่วน36แสดงวิธีทำมาให้ครูแล้วแต่ว่าจะทำแบบไหนนะคะ ตรงนี้ก็เขียนอีกครั้งหนึ่ง2เศษ11ส่วน33ไม่เขียนลอยนะเคยสอนแล้วนะว่าไม่เขียนลอย ทำในลักษณะนี้นะคะ ถัดมา ครูจะขออธิบายในหน้าถัดไปหน้าที่70นะหน้า70ง่ายเลย หน้า70หน้า70ตรงนี้คือหนังสือเรียน หนังสือเรียนหน้าที่70ปึ๊บ ง่ายกว่าเมื่อกี้ใช่ไหมหน้านี้นะคะ สมมุติว่าคุณครูจะขออธิบายในข้อที่3ตรงนี้ครูบอกหนูว่าหนูจะทำวิธีไหนก็ได้นะ ข้อที่3ครูจะแสดง2วิธีแล้วกันข้อที่3คุณครูขอแสดง2วิธีปึ๊บ ข้อ3นะข้อที่3เนี่ยโจทย์บอกว่า5เศษ1ส่วน3บวกกับ6เศษ1ส่วน2นะคะวิธีทำถ้าเป็นวิธีที่1เนี่ยนะถ้าเป็นวิธีที่1หนูก็ทำเศษจำนวนคละค่ะให้เป็นเศษเกินก่อนปึ๊บ ก็คือ หน้าคูณล่างบวกบนใช่ไหม5 3 15 15บวก1ก็คือเศษ16ส่วน3บวกกับตรงนี้เขียนเครื่องหมายเท่ากับนะคะ6คูณ2ได้12 12บวก1เป็นเศษ13ส่วน2นะคะหลังจากนั้นหาคอรนอของ3กับ2คอรนอของ3กับ2แม่1ปึ๊บฉะนั้นเอาทุกตัวมาคูณกัน1คูณ3คูณ2คอรนอคือเลข6วงไว้ ทดไว้ให้ครูเห็นด้วยนะคะคอรนอคือเลข6ปึ๊บหลังจากนั้น3ทำยังไงได้6ก็คือคูณด้วย2นะคะ2ทำยังไงได้6ก็คือคูณด้วย3จากนั้นนะคะบนคูณบนล่างคูณล่างบนคูณบนล่างคูณล่าง16คูณ2ได้32 3คูณ2ได้6บวกกับ13คูณ3ได้39 2คูณ3ได้632บวกกับ39จะได้71ส่วน6ซึ่งตรงนี้เป็นจำนวนคละจำนวนคละก็จะไม่นิยมตอบนะคะมันก็ถูกแหละแต่ว่ามันไม่ใช่คำตอบที่สวยงามฉะนั้นครูก็เปลี่ยนจำนวนคละเนี่ยเป็น ขอโทษค่ะตรงนี้เป็นเศษเกินเขียนผิดแล้วตรงนี้คือเศษเกิน ฉะนั้นตรงนี้นะคะเศษเกินเราจะไม่นิยมตอบเราก็จะต้องเปลี่ยนเศษเกินเป็นจำนวนคละนะคะจำนวนคละปึ๊บ ท่อแม่6ค่ะ6คูณ11ได้66ใช่ไหมคะ ซึ่งถ้า6คูณ12ได้72มันเกินฉะนั้น6คูณ11ได้66 66เนี่ยนะคะ ลบออกจาก71ได้เท่าไหร่เอ่ย ก็ได้ เศษ5แล้วก็ส่วน6นะคะฉะนั้นคำตอบของเราในข้อนี้ก็คือ11เศษ5ส่วน6หนูก็เขียนตอบอีกทีหนึ่ง ตอบ ปึ๊บ11เศษ5ส่วน6ข้อนี้หนูทำ2วิธีเลยนะคะวิธีที่2วิธีทำวิธีที่2แบบที่2เนี่ยคราวนี้ ครูจะไม่เปลี่ยนเป็นเศษเกินละ5เศษ1ส่วน3บวกกับ6เศษ1ส่วน2เริ่มต้น5เศษ1ส่วน3มันคือ5บวกด้วย1ส่วน3แล้วก็6เศษ1ส่วน2ก็คือ6บวก1ส่วน2นะคะกระจายหลังจากนั้นครูนำเลข5กับเลข6เนี่ยมาบวกกันเลย5กับ6มาบวกกันบวกกันได้11เหลือตัวไหนที่ยังไม่บวกอีกเหลือ1ส่วน3กับ1ส่วน2ใช่ไหมคะหลังจากนั้นครูก็นำ1ส่วน3กับ1ส่วน2เนี่ยมาบวกกันโดยที่มันยังบวกกันไม่ได้ตอนเนี้ย1ส่วน3กับ1ส่วน2นะครูก็หาคอรนอของ3กับ2ซึ่งมีค่าเท่ากับ6ใช่ไหมคะฉะนั้นตรงนี้ครูนำ3ไปคูณ2คูณ2 2ไปคูณ3คูณ3ปึ๊บปึ๊บนะคะตรงนี้ครูขอทดละกันเราไม่ต้องละเอียดมากเนาะ1คูณ2ได้2 3คูณ2ได้6ตรงนี้ 1คูณ3ได้3 2คูณ3ได้6นะคะฉะนั้น เขียนบรรทัดให้สวยก่อน ฉะนั้นตอนนี้เลข5กับเลข6เราบวกกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมส่วนตัวนี้ค่ะตัวที่เป็นเศษส่วน2ส่วน3กับ3ส่วน6ครูก็บวกกันแล้วบวกกันได้เป็นเศษ5ส่วน6นะคะมันก็คือบวกด้วยเศษ5ส่วน6ปึ๊บซึ่ง11บวกเศษ5ส่วน6มีค่าเท่ากับ11แล้วก็เศษ5ส่วน6นะคะสามารถยุบได้เลยเพราะครูเคยสอนแล้วยุบได้นะคะเราจะไม่เขียนเครื่องหมายบวกดังนั้นคำตอบก็เหมือนกันฉะนั้นก็หนูสามารถเลือกได้ว่าหนูอยากจะทำวิธีไหนวิธีไหนที่ง่ายกว่าสำหรับหนูแต่ถ้าใครเข้าใจ แบบแจ่มแจ้งอ่ะครูก็แนะนำให้หนูทำวิธีที่2นะคะแต่ใครที่แบบยังไม่ได้เข้าใจดีก็ทำวิธีแรกก็ได้แต่วิธีแรกมันอาจจะนานสักหน่อยนึง ส่วนวิธีที่2เนี่ยแป๊บเดียวรวดเร็วมากนะ